พาทุกคนไปลุยที่ญี่ปุ่น จะพาไปสตูดิโอของ t9g และ instinctoy จะบอกว่าไม่ง่ายนะฮะ ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าไปได้ แต่เราพาไปดูได้ จะบอกว่าเป็นสตูดิโอที่เล็กมากแต่แบบ so cute งานทุกอย่างคือแจ๋วมาก ว้าว และ mission ของเราวันนี้ที่มาไม่ใช่แค่นี้นะฮะ เราต้องการจะให้เขาเซ็นให้เรา เดี๋ยวเรากลับไปเราจะไปทำ meeting t9g กันนะฮะ แก๊งพวกเราแล้วก็โชว์ว่าคนไทยชอบ t9g เยอะขนาดไหนพี่โตเริ่มสะสมตั้งแต่วัน 17-18 นะฮะ แล้วก็เริ่มจากแบบพวกกาวพวกอะไรพวกนั้นแบบตัวเล็กๆน้อยๆจนตอนนี้นี่คืออาณาจักรของพี่โตนี่คือ new office ของเขาที่สวยงามมากๆ อยากมีทุกตัวเลยอะ อยากได้หมดเลยอะถ้าอยากได้บอลทำไง อปป้า t.o.y EP นี้นะฮะ เราจะพาทุกคนไปลุยที่ญี่ปุ่น จะพาไปสตูดิโอของ t9g นะฮะ และ instinctoy
นี่คือทีนจี
นี่ t9g และ instinctoy คือหมดนี่เลยนะฮะ
และ
จะบอกว่าไม่ง่ายนะฮะ ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าไปได้ แต่เราพาไปดูได้ เราไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ตามไปค่ะ
ไปลุยครับ นี่คือออฟฟิศของ t9g นะฮะ เย้ ว้าว นี่มิสเตอร์ทาคุจิอยู่ข้างใน และตอนนี้นะฮะ เราอยู่กับมิสเตอร์ทาคุจิครับ เย้ Hi โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกที่เรามาเยี่ยมสตูของเขานะฮะ จะบอกว่าตื่นเต้นมาก เอา GG Thailand พวกเราโผล่หน้ามาหน่อย อยากให้ดูงานต่างๆของมิสเตอร์ทาคุจิสวยมาก และนี่ที่กำลังวาดอยู่ เป็นสตูดิโอเล็กๆนะฮะ แต่จะบอกว่าของทุกอย่างคือสวยมาก แล้วก็นี่ที่ collab กับซีบีฮะตัวนี้ โอ้โห รูปภาพ ว้าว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  ตัวนี้สวยมากเลย How about this one?
Sample.
Oh, sample. โอ้โห เป็นตัว sample ที่สีสวยมาก เป็นไงบ้างครับ คุณได้มาแล้ว
ดีใจมากครับสุดยอดฝันเป็นจริง
โอ้โห เฮ้ย สวยมาก สวยสุดๆโอ้ สวยงาม And this one is my favorite one. เดี๋ยวเมชา นี่คือเมชาตระกูลทองนะฮะ ที่ตอนนั้นเราต้องได้ด้วยการที่เราต้องประมูลกันมา หมายถึงตัวข้างหลังนะฮะ แต่ตัวหน้านี้มีแค่11ตัว off เท่านั้นคือได้ยากมาก ส่วนตัวนี้นะฮะเป็นตัว prototype ที่ collab กับทาง instinctoy ต้องบอกเลยว่า โอ้โห นี่คือตัว prototype ที่ collab กันกับทาง ลาบูบู จะบอกว่าเป็นสตูดิโอที่เล็กมากแต่แบบ so cute งานทุกอย่างคือแจ๋วมาก ว้าว และ mission ของเราวันนี้ที่มาไม่ใช่แค่นี้นะฮะ เราต้องการจะให้เขาเซ็นให้เรา นี่
มันดราเกะ
แล้วก็เราได้เอาตัวนี้นะฮะเหมือนที่พี่ท็อปถืออยู่ เรามาให้เขาเซ็นกันที่เขากำลังเซ็นให้เราอยู่ เซ็นสดๆ ว้าว ว้าว yes thank you
マジですいいですか？全然全然。
เซ็นกันเต็มที่แล้วเดี๋ยวเราจะให้ทางคุณทาคุจิเขียนชื่อให้เราด้วยนะฮะ เวลาเซ็นจะได้สวยๆ
ありがとうございます。
คุณทาคุจิกำลังเซ็นใหญ่เลยตอนนี้ นี่เซ็นให้กลิมเซ็นให้กลิม This for Marvin อ๋อ น่าจะติดจากที่ร้านอาหารนะฮะ
これだ。
Today I'm go to eat sushi and I'm take a picture.
今日
Yeah, thank you.
หัวพุง
พุงพุงพุงเยอะ
いや、やめた方がいい。
Yeah.
俺が会いにごめん。
จะบอกว่าคุณทาคุจิเป็นคนอารมณ์ดีมากเลยนะเป็นคนแบบเฮฮามาก
ใช่
โอ้โห ดีใจจังเลยได้มาสู่เขา
このメカのランディア
อ๋อ
で、そのさらに未来がこれになる。
เรากำลังถามที่มาของความหมายของสองหัวอยู่นะฮะ
それぞれにまあ文脈があって、
กับพวกเมชาว่าคืออะไรยังไง
まあもともとのランディアスはこの平和を愛する、これ、なんだろう。
เขากำลังอธิบายให้เราอยู่ なるほどなるほど。
なんだろう、ウルトラマンとかの怪獣って、
ヒーロー
怪獣で、そのさらに未来のこのメカの形をしたのは、
อืม
AI。
Can you translate for me?
難しい。
<laughs>
これすげえ難しいな。
นี่คืองาน prototype นะฮะของตัวเริ่มต้นของคุณทาคุจิเขาบอกว่าตัวนี้ข้างหลังเนี่ยนี่คือเป็นสิ่งที่มนุษย์ตอกลงไปในสองหัวปุกเข้าไป
ตัวปัจจุบันคือตัวแบบธรรมดาอะไรเงี้ยคราวนี้พออนาคตก็จะเป็นกลายเป็นหุ่นยนต์หน่อยใช่ไหม
ตัวนี้ใช่ธรรมดานี้ เป็น
The mecha
เป็นเม
เป็น
version.
ชา
เมชา for future
หุ่นยนต์
Yeah.
แล้วก็
And two head.
อนาคตของอนาคตเรียกว่าอะไร
อ๋ออนาคตของอนาคต future and future and
อนาคตข้างหน้า ก็จะงอกหัวขึ้นมาวิวัฒนาการ
อ๋อ
Yes.
กลายเป็นสองหัว
วิวัฒนาการ revolution
แล้วเดี๋ยวก็จะ เป็นสี่
two head
หัวอะไรเงี้ย
and for the future you have three head.
Yeah.
You have three head. You have three head. โอเค two head โอเคโอเค no three head นี่คือตัว prototype นะฮะ สวยมาก ตัวนี้คือตัวแบบ normal ปกติของเขา แล้วนี่คือสปีชีส์ที่แยกออกมา
original
เป็นสี่หัว แล้วก็นี่คือ future แบบอภิมหา future เลย ว้าว I love
でもなん か
you so much my collection.
Thank you so much.
I really love your work and now Thailand you're very popular.
Really?
Yes.
お
I Yeah, I have a group of t9g in Facebook, and after I meet you when I go to Thailand.
Yeah.
You host a meeting, t9g Thailand meeting
Yeah, t9g Thailand meeting.
in Thailand, t9g Thailand.
I know.
あ
オフ会みたいなのをよくやってるんですよ。みんなで写真
みんな写真撮って
Yeah, for
撮って、で、うち
ますよね。
you, and I will show you,
で、うちの ギャラリーでやってるんですよ。
and I will show you.
あ、撮ったんですか。
そうです、そうです、そうです。
เดี๋ยวเรากลับไปเราจะไปทำ meeting t9g กันนะฮะ
でかいから、
แก๊งพวกเราแล้วก็โชว์ว่าคนไทยชอบ t9g เยอะขนาดไหน
ありがとう。
แล้วก็ให้เขาดูฮะว่า happy มากๆ แล้ววันนี้ขอบคุณมากๆนะฮะที่ติดตาม เดี๋ยวเราไปดูต่อเพราะว่าตัวนี้ที่เราเอามาเซ็นมันยังมีอีกหนึ่ง mission นะฮะสำหรับตัวนี้ที่เราเอามาเซ็นก็คือ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ทาง instinctoy ได้เซ็นต่อด้วยเป็นคู่กันนะครับ Thank you so much. Thank you, thank you so much, thank you so much.
Yeah, yeah, yeah. Thank you so much.
แล้ววันนี้เรามานะครับ เราได้สองคนคือได้ตัว limited เฉพาะเราสองคน two off ของเราสองพี่น้องฮะ
ตัวพิเศษครับ
ความหมายอ่ะความหมายยังไงนะพี่ท็อปตัวเนี้ย
เหมือนเป็นปกติไคจูจะเป็นคือปีศาจที่ไม่ดีใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็นไคจูที่เป็นปีศาจที่ดีน่ารักแล้วก็ชอบ
ชอบผีเสื้ออยู่กับคนได้นี่คือคอนเซปต์ในการ
ชอบผีเสื้ออยู่ใช่ชอบความสงบอะไรเงี้ยแล้วชอบผีเสื้ออะไรเงี้ยแล้วอยู่กับคนได้มันเป็น
ใช่ ใช่
image ที่ดีอะไรเงี้ย
ในการทำตัวเลงเกียร์ขึ้นมา
ประมาณเนี้ย
และเป็นตัวผู้นะฮะ สังเกตได้
ต้อง
very big ตรงนี้ strong
ร่อง
no yeah like this เออ
อืม
เฮ้ย ได้ตัวนี้กลับไปอ่ะ
นี่เลยครับ
เด็ด
สวยมาก
เดี๋ยวไปแกะโชว์ให้ดูว่าเป็นยังไง
สีแบบนี้เขายังไม่เคยทำนี่เป็นโมแบบ
สอง
ใช่
หลายๆสี
สอง สองตัวในโลกนะฮะ
อยู่ในโมหนึ่งโม
ในโลกครับสองตัวในโลก
อืม สุดสุดสุดครับ
โอ้ thank you, thank you โอ
Thank you.
โอเคครับ
เคครับ happy และตอนนี้เราอยู่ที่ instinctoy มิดา นี่เป็นการมาเยี่ยม พี่โตซังนะฮะอ่ะเราไปทัวร์ดีกว่า ทุกคน ฝันที่เป็นจริง โอ้โห my heartbeat very please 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 แล้วนี่ฮะ ตอนนี้คุณฮิโรโตะพ่อกำลังพาเรา โอ้ so many everything มินามิซัง very cute กวาโน มินามิฮะ แล้วก็นี่คุณฮิโรโตะโอ้โห ทุกอย่างในออฟฟิศคือสวยมาก This is my favorite one Kaiju Killer Kaiju Killer นี่ฮะ นี่คือตัวโปรดนะฮะ Kaiju Killer เป็นไคจูที่สวยมากแล้วก็ดูดิ accessory ครบมาก คือจะบอกว่าคอลเลกชันนี้ของคุณฮิโรโตะใช่ไหมฮะ คือวันนี้เราได้มาที่สตูดิโอ ของเยอะมากของสะสมเยอะมากๆ โดยเฉพาะ โอ้โห มุรากามิ ว้าวคอลเลกชันนี้ make me ว้าว ฟิเซอร์ก็มา มินามิ can you show me
<laughs>
our collection please?
So this is the Hiroto's private toy collection that he has been collecting, I think, over 30 years.
อืม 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 โอ้ 30 ปี
That he started collecting those art toy when he was 17, 18. When he is
อ่า
studying art, he decided to collect those small figures like a bear brick or cows.
อ๋อเขาเริ่มจากนั้น
And that's how he started to chase his dream to be an artist for toys.
อ่า ฮิโรโตะเริ่มสะสมของเล่นแต่ว่า17 18นะฮะ แล้วก็เริ่มจากแบบพวกกาวพวกอะไรพวกนั้นแบบตัวเล็กๆน้อยๆจนตอนนี้นี่คืออาณาจักรของฮิโรโตะนี่คือ New Office ของเขาที่สวยงามมาก ๆ อ่ะ
And this is just a small part of his collection. He has a lot more, but there's no other place to he can display.
ฮะ
So this is still a small portion of Hiroto's toy collection.
โอ้โห โอ้โห อยากจะโชว์ของฮิโรโตะนะฮะ
<laughs>
นี่ตัวนี้ราคาแบบไปไกลมากแล้วอ่ะ แล้วเขามีทุกอย่างจริงๆฮิโรโตะ have แบบ everything โอ้โห ไททัน ไททันเนี่ยตากล้องเรานะฮะพี่ท็อปก็มีที่บ้าน ไททันไม่ธรรมดานะฮะตัวนี้บอกไว้เลย Every kind
Every different type of, yeah.
every different type yes โอ้โห และนี่เป็นแค่ส่วนเดียวที่คุณฮิโรโตะเขาเก็บนะฮะเพราะจริงๆอย่างที่บอกเลยว่าเขามีเยอะมากๆ เยอะสุดๆ แล้วเขาก็ไม่ได้เก็บแค่ art toy นะเขาเก็บพวก figure ต่างๆด้วยอะไรด้วยเยอะแยะมากมาย นี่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 ถ้าใครยังไม่มีนะฮะ แนะนำเลยกล่องจุ่มนะฮะอันนี้ควรไปจับจองนะฮะ ควรไปหานะ ที่ Pop Mart นี่ ผมมีทุกตัวนะฮะ ผมมีตัวที่เป็น limited หมดเลย ควรต้องมีจริงๆ คือจะบอกว่าคอลเลคชันที่น่ารักมากๆ เด็ดมากๆ แล้วก็นี่คือผลงานที่คุณฮิโรโตะชอบกาวพวกนี้ต่างๆ โอ้โห แล้วชิ้นงานที่ผมว่าคุณฮิโรโตะน่าจะภูมิใจมากๆ This very special one is a Murakami.
Yeah, Murakami collection.
Yeah, Murakami one. Murakami collection นะฮะ คือมุรากามิใช่ไหมครับเป็นศิลปินที่ดังมากนะพี่ท็อปเนาะ ที่ดังสุดๆดังระดับโลกแล้วก็ได้
ระดับโลกเลย
collaboration กับคุณฮิโรโตะกับ daddy ของเรา ซึ่งสวยมากๆ เด็ดจริงๆ โอ้โห นี่แค่some part เท่านั้น เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูดีกว่ามีอะไรบ้าง ไปดูเล่นกัน
持って紹介できますか。
Yes, yeah. ว้าว นี่นะฮะ prototype นะฮะ
Yes, very.
ของน้องทุเรียนของเรา สีนี้สุดยอด คือจะบอกว่างานที่คุณฮิโรโตะเก็บนี่แบบ สุดยอดอะ่ะ เนี่ย มีอะตอมแมน ว้าว โอ้ this one is my favorite one.
Hiroto loves to collect those
Yeah, this very favorite one.
toys with so much details
อ่า very detail
because that's something we can learn from.
อ่ะโชว์หน่อยครับ โชว์หน่อย เปิดไฟได้ด้วยชำแหละอยู่เลย อื้อหือของนี่คือผลงานชิ้นโปรดคุณฮิโรโตะเขานะฮะ พ่อเราชอบมาก daddy เราชอบมาก สวยมากๆ this version โอ้โห สุด love มาก โอ้เซนสีขาวหรือเปล่าไม่รู้ ตัวนี้เลย only one in the world นะ ตัวนี้นะ เข้ามาดูครับ เข้ามาดู คือจะมีจอมีทุกอย่าง ใช้ตรงนี้คือโอ้คุณโต draw by โอ
Yeah, all by hand.
้ อันนี้เป็นกระดานที่เอาไว้เขียนภาพแบบต่างๆนะฮะในทุกอย่างเลยคุณโต and yeah รู้เลย we are ว้าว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 เออทำโอ้โหเฮ้ยตอนนี้อยู่ที่ออฟฟิศของพี่โตแล้วก็จะบอกว่าทีวีจอใหญ่มาก แล้วดูภาพนี้นะทุกอย่างเขาจะคุณฮิโรโตะจะยิงขึ้นจอหมดเลย เวลาทำอะไรก็ตามแต่ Very special one นี่คือตัว favorite ที่ผมรักมากแต่ผมไม่มี but I didn't have a very special one, very beautiful, it's very GID.
Yeah,
Yeah. โอ้โห
the
สวยมาก คอลเลคชันตรงนี้ นี่ดูมิยาบิ ที่เพิ่งออกไป ที่ผมถ่ายให้ดูใน Instagram แล้วนี่คือ the next นะฮะ ที่กำลังจะออก เขามีไฟนะพี่ท็อปเนาะใช่ไหมแล้วตามีไฟ แล้วก็อีกหลายตัว โอ้โห very cute.
This is also the Hiroto's very first character called Pink.
Very cute. ที่พี่ท็อปมีหมดทุกอย่าง คือตัวเนี้ยพี่ชายผมที่ยังถ่ายให้อยู่อ่ะเขามีทุกแบบของตัวนี้นี่คือตัวเมกาตรงนี้คือ King Crop นะฮะ ที่ชอบมากๆ แล้วก็เป็นส่วนแบบ โอ้โหแบบ ที่ one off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 
This is the one off. Yeah, one off. This is Yusuke Ueno's.
แล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันอันนี้เจียมกอดอน นี่คือ King Crop ทั้งหมดนะฮะ และตัวนี้คือไม้
Those are made in wood.
นี่ไม้ นี่10 off อันนี้15 off โอเค เยอะมากๆ แล้วก็อันนี้ก็คือ instinctoy ไม่ได้ collab แค่ไม่ได้มีแค่งานแบบเฉพาะเป็น niche นะฮะเขายังมีนี่ด้วย มีBugs Bunny มีอะไรที่ collab กับ instinctoy คือจะบอกว่าโอ้ดีใจมากอะที่ได้มาที่นี่ เนี่ยนี่ก็ very GID ตัวเนี้ย GID มากเลย ใช่ แล้วจะบอกว่า King Crop เป็นตัวอะไรที่สวยมากๆ แล้วก็ดูดูดูทุกคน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 ดู นี่แน่ นี่แน่ the best one เอาจริง อยากมีทุกตัวเลยอะอยากได้หมดเลยอะถ้าอยากได้บอลทำไง ถ้าอยากได้ต้องนี่นี่นี่ถ้าอยากได้ต้องมาหาพ่อแล้วก็ Love you, daddy. <laughs> Toy Soul
This is the best toy
2018 โอ้โห Kaiju Killer ได้รางวัลเพียบเลยอ่ะ
from
คือจะบอกว่าแต่ละ
New York, the designer toy award.
เอ อ Designer Toy Award เพราะว่าแต่ละผลงานนี่แบบไม่ธรรมดาจริง ๆ นะ คือเยอะมาก คือเก่งมาก แล้วออฟฟิศนี่นะฮะ ที่มีจอทีวียักษ์ๆแบบนี้ ที่มีห้องสั่งการแบบนี้ เพราะว่าพ่อชอบพ่อ is a gamer พ่อชอบเล่นเกมมากแล้วก็ทุกอย่างคือคุณฮิโรโตะเขาออกแบบหมดเลยว่าแต่ละชิ้นงานแต่ละตรงไหนเขาอยากได้แบบไหนคือนี่คือ inspiration ของเขาเลยแท้ๆล้วนๆเลย ไม่รู้จะพูดอะไร Happy แล้วก็นี่ยาวไปเลย มิยาบงมิยาบิ ตัวนี้คือ next station นะฮะสำหรับเดือนต่อไป ซึ่ง beautiful โอ้โห สีเนี้ยไม่ได้มีนะฮะ เป็นสีที่ทำขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้มีอยู่จริง แต่ละตัวนี่แก๊งกระตุยแก๊งกระตุย โอ้โห เยอะแยะมากมาย That's why I love this one. Love มาก Yeah มินามิ I love this one. Yeah.
One day, one day.
แล้วก็นี่นะฮะ เป็นงานต่อไปของน้องฮาปิโกะเป็นบอนส์นะฮะ ซึ่งใน 2 months like 2 months นะฮะ เราจะได้มาลุ้นกัน very heavy very heavy โอ้ bronze one ว้าว เฮ้ย สุดยอด เอา prototype ตัวใหม่ของพ่อเขา เดี๋ยวรอดูกัน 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 ที่บอกนะฮะ คอลเลกชันพ่อไม่จบง่ายๆ นี่ตัวใหม่ๆ มีมาอีกเพียบเลย แต่ละอัน โอ้โห ว้าว very cool. Who is a prototype?
Ah, yeah, prototype.
โอ้โห พี่ท็อปเคยเห็นตัวนี้ใช่ไหม Prototype is very cute. Molly Molly Sting Molly Vincent อือหือ
Big one.
และนี่นะฮะ ไปหาได้ที่ Pop Mart นะฮะ ไปดูที่ Pop Mart กันได้ หลายแบบมากมาย Can you explain me how about this?
So this is the new artwork that we are recently start trying on to make the 3D dimensional artwork
อ๋อ เป็น 3D นะฮะ ที่เหมือนกับเป็นแบบเป็นรูปภาพติดผนังเป็นไอซ์แบบนี้กำลังจะออกใหม่
with our ice liquid.
Very beautiful. Yeah. เป็นเล่น ๆ ไปนะฮะ เดี๋ยวให้ดูbackground ว่าสิ่งที่เราเตรียมมาทรายกับเซ็นกับพ่อไว้นะฮะ ว่ามีอะไรบ้างอ่ะหนึ่งสองสามพลิกกลับไป อ้าวโอ้ changing ไปแล้ว นี่สองตัวนี้สามตัวดีตัวกลางนี่ตัวของพ่อนะฮะ ของคุณฮิโรโตะเขาแต่สองตัวนี้เราเตรียมมาเซ็นกับเขา นี่ แล้วดูจอทีวีเขายิ่งใหญ่มาก โอ้โห ต้องบอกเมียแล้วอยากได้แบบเนี้ย อื้อหือแต่จริง แล้วก็ระหว่างนี้นะฮะ มินามิซังก็หยิบทุกอย่างมาเรื่อยๆ มาเติมเติมของเติมของ มินามิซังเติมของ นี่ โอเค โอ้ นี่ this character ใหม่ new character ว้าว โอ้โห มากันเต็มเลยคราวนี้ เอานี่เพียบเพียบจัดไป ที่เห็นบนโต๊ะนี่คือแบบ โอ้โห rare item
All the monster.
สวยมาก มังกรโอเคเซ็นครับ นักล่าลายเซ็น นี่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  close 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 ดูใกล้ Instinct Toy เซ็นให้แล้ว ครบแล้วนะฮะ เมื่อวานมิสเตอร์ทาคุจิวันนี้ โอ้โห มิสเตอร์ฮิโรโตะ นี่แน่ นี่แน่ลายเซ็นของจริงแบบนี้นะฮะ รัวๆไป Yes, thank you, thank you ได้แล้ววู้
Thank you so much. Thank you.
เป็นไงครับสตูดิโอทั้งของคุณทาคุจิ t9g นะฮะและ instinctoy คุณฮิโรโตะนะฮะจะบอกเลยว่าสวยและเด็ดมากๆ คนละสไตล์กันเลยนะฮะของคุณทาคุจิที่เราเห็นนะฮะจะเป็นแบบ homey เล็กๆหน่อย แต่ของคุณฮิโรโตะนี่อลังการมากๆ และนี่ครับสำหรับ t9g ที่เราได้มาเป็น 2 off นะฮะนี่2/2นะฮะ
ไหนอะ
นี่ไงตรงนี้ไง2/2เห็นป่ะเขียนอยู่เนี่ย
อ๋อเห็นละ
อะไรเธอไปมองไหนอะ
ฉันมองตรงนี้
2/2 อะไรเขาเขียนปากกาอยู่ตรงนี้ที่รัก
ฉันมองตรงนี้ อ่าโอเคโอเคโอเค
นี่คือสีมาวิน Color นะฮะ เป็นตัวเดียวในโลกที่ศิลปินทำให้เลยคุณทาคุจิทำให้ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับ เป็นของคุณอาทอรี่พี่ท็อปนะฮะ เป็น1/2และอันนึงที่อยากโชว์มากๆคือตัว prototype ครับ
นี่ของ Instinct Toy ละ
ของ Instinct Toy ดูดิฟันบนไม่มีด้วย
นะ
เห็นเหงือกเลย
เออทำไมอะ
เป็นตัว prototype ไง
แล้วมีอะไรติดอยู่กับที่เหงือกด้วย
กาวที่หลุดไงครับ นี่มันคือ one off มันคือ
อ๋อ
one off
one off เลยคือตัวที่เขาทำมาแต่ว่าเขาไม่ได้ขายนะคะสีนี้
สีแดง ใช่ คือเรียกว่าสีไอรอนแมนเหมือนนะ
เออ
และนี่คือตัวที่หายากได้มา สวยมากเลยน้อง น้องเป็น GAD สีฟ้าทั้งตัวนะฮะ Glow in the Dark ตอนกลางคืน เอาละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะฮะ และสำหรับอปป้า t.o.y EP หน้าจะพาไปไหน ไปติดตามกันนะครับ ฝากด้วยครับ ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ กดแชร์มาด้วยครับ